เกลือดักทรัพย์จริงไหมไปดูกันนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นศาสตร์โบราณนะฮะเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เชื่อถือในเรื่องนี้ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของเกลือความเชื่อก็คือ มันช่วยในเรื่องของการล้างอาถรรพ์ครับสองช่วยในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งไม่ดีสามนะครับช่วยในเรื่องของการดักทรัพย์นั่นเองนะฮะพกเกลือไงบางคนนะฮะพกเป็นถุงเลยแต่ถ้าเกิดแนะนำในยุคนี้นะฮะก็ใส่ซองซิปเล็กๆนะครับนะเอาเกลือนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าให้พกไว้ในกระเป๋าตังค์มันเป็นความเชื่อเนาะคุณจะไปลองทำดูก็ได้แต่บางคนทำมาก็มีผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะบอกว่าเออจานมันก็ดึงดูดทรัพย์ดีนะช่วงนี้เก็บเงินได้ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นใครนะฮะที่รู้สึกว่าเงินไม่เข้าเงินไม่ค่อยดีในช่วงนี้ลองทำวิธีนี้ดูก็ได้ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกอะไรที่มันติดค้างในตัวเราออกนะฮะดึงดูดโชคดีๆเข้ามาด้วยการเอาเกลือนะฮะพกติดตัวใส่กระเป๋าตังค์ในกระเป๋าสะพายหรืออะไรก็ได้นะฮะลองดูนะผมว่ามันก็เป็นการทดลองดูเนาะถ้าเกิดคุณเชื่อลอง